สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาสGardenนะคะ วันนี้นะคะเรามาทำฮอร์โมน ใช้กันนะคะทำแบบง่ายๆ ก็มีฮอร์โมนไข่ แล้วก็ฮอร์โมนนมนะคะทำสองอย่างเลย เริ่มทำฮอร์โมนนมอย่างแรกเลยนะคะทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ก็ อุปกรณ์เราก็มีนมสดนะคะ หรือเป็นนมกล่องก็ได้ แล้วก็มีนมเปรี้ยวนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ นี่ เรามาทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็เอานมเนี่ย ใส่ลงไปในขวดที่เราจะทำนะคะ ก็ นมนี้ก็ใส่ประมาณ สองร้อย แล้วก็ แล้วก็มา ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะหนึ่งช้อน ใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ ค่ะ ก็ นมเปรี้ยวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ก็ปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่าค่ะ เขย่าให้เข้ากัน เขย่าให้ เข้ากันนะคะ น้ำตาลทรายละลาย ทิ้งอย่างนี้ไว้สามวันนะคะ ในเก็บไว้ในที่ร่ม แล้วก็พอวันหนึ่งเราก็มาเขย่า ก็มาเปิดฝานะคะ อย่าปิดให้แน่นนะคะ อาจจะพองได้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เขย่า ส่วนที่สองก็เป็น ฮอร์โมนไข่นะคะ ฮอร์โมนไข่ก็จะใช้ไข่ห้าใบ ต่อไข่เลยค่ะ ทำแบบไข่เจียวค่ะ นี่ค่ะ ตีไข่ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนชานะคะ ช้อนโต๊ะเข้าใจผิด ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่นมเปรี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กรอกใส่ขวดค่ะ เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ สามวันแล้วก็มาใช้ระหว่างเก็บนะคะ เราก็มาเขย่า หนึ่งวันนะคะ ก็อย่าปิดให้แน่นนะคะ คลายฝานะคะ เท่านี้เราก็มีฮอร์โมนนมสดกับฮอร์โมนไข่ไว้ใช้นะคะ